ถามว่าเจ้าถามว่าเจ้าสิมาอยู่นำเจ้าได้บ่ในใจข่อยเนาะเออกะว่าว่ากะว่าเอาได้กะให้ข่อยเบิ่งนิสัยใจคอเจ้าไปซะก่อน
กะว่าจักปีก็ว่า
อันนี้บ่แม่นสิว่าปุ๊บปับมาว่ะอยากมากอดอยากมาดมอยากมาดึงอยากมาผูกมามัดมันบ่แม่นให้โทษแต่ก็บ่ได้ให้โทษเจ้าพังก่อนให้ข่อยเว้าสุดก่อน
บ่ สมมุติว่าค่อยนั้นซำนี้ สมมุติว่าค่อยนั้นเท่าซำนี้แล้ว จนค่อยย่างไปบ่ได้ผมว่าเจ้าจัง
อ้าย
ข่อยข่อยขอขัดเจ้าก่อนให้ข่อยเว้าก่อน
สิเอาค่อย เออเอาเว้ามาเว้ามาค่อยบ่ย้านดอกว่าความเว้ามานี่
อ่าว่าว่าพร้อมกัน
แม่นก็ให้ข่อยเว้าแหน่อันนี้มีแต่เจ้าเว้าคนเดียวเนาะ
เออเออเว้ามา
คน เจ้าลำเจ้าก็ม้วนให้คนอื่นลำนำเจ้าแหน่
ลำ
เออแน่นอน
เออ
นี่
ลำมาเบิ่งบัดนี้
เปลี่ยนกันลำเนาะว่าง่ายๆเนาะ
ค่อยสิตอบเจ้าลำแล้วค่อยสิตอบบัดนี้
แม่นอันนี้ มีแต่เจ้าลำลำมาแหละเออ
เออ
เอา
ทาง
แล้ว
ลำมา
ผู้หญิงไม่ได้ตอบเนาะ
ข่อยแบบจนแบบเอออึ้งทึ่งเลย
เจ้าสิลำแบบใดเจ้าสิลำมหาชัยบ่หรือตั้งไว้ละบ้านชอก
มันเลยแบบบ่มีแนวสิแก้กับเจ้าหั่นนะเออ
เออลำชีพันดอนเนาะพ่อใหญ่
พรสวรรค์บ่สิพันดอนบ่
เรื่องว่าเจ้าถามว่าเนาะ
อ่าฟัง
เจ้าพามาอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ไห่อยู่นาข่อยก็เข้าใจบ่ได้ยินเสียงรถเสียงล่างได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนู
อืม
อืม
มันบ่มีปัญหาปัญหาแต่ว่าเออคนเฮาน่ะมามาเบิ่งนิสัยใจคอกันไปซะก่อนว่านิสัยข่อยแนวใดนิสัยเจ้าแนวใด ก่อนสิมาเอาเป็นลูกเป็นผัวเฮาก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกัน บ่แม่นที่ว่าเห็นปุ๊บปับข่อยมักเจ้าได้
อืม
ข่อยกอดเจ้าได้ เจ้าสิเอาเงินข่อยเท่าไหร่ข่อยบ่ได้หมายถึงว่ามามื้อนี้ข่อยก็บ่อยากได้เงินเจ้า ข่อยก็มาด้วยความแบบว่าเออแบบจริงใจมาเจ้าก็จริงใจต่อข่อยคนเฮานั้นก่อนสิมาเป็นลูกเป็นผัวข่อยก็อยากได้ผัวที่ดีก็สมมุติเจ้า
อืม
เจ้าก็จะได้
เอาลูกเมียมาเจ้าก็อยากได้เมียเป็นอันเมียอันที่ดีให้เจ้าเข้าใจแล้ว
ดี
ยังเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยังอยู่ค่อยก็ยังยังยังเท่ากับมือนี่
เออยังเนาะ เออแม่นความเจ้าแหละ
ผู้กว่าค่อยก็ยังมีอยู่นี่เนี่ยบ่ยังเห็นว่าเสือกิน
แม่น
อยู่หน้าทงนั้น
บ่มาเห็นแล้วก็โอเคอยู่บ่เอ้ย
เออก็ว่าโอเคอยู่ก็เบิ่งกันไปซะก่อนคนเฮาน่ะเนาะเออศึกษาจิตใจกันไปซะก่อน
อันนี้แล้วหลายคนแล้วเบิ่งกันไปนี่ค่อยก็หลายหลายคนแล้วมาเว้าแบบนี้นะ
อันนี้หันได้ข่าวว่าเอื้อยนี่นะเราก็อยากมีครอบมีครัวได้พ่อใหญ่
เบิ่งก้าว่า ก้าว่าจักปีก็จังสิ จังสิมาอยู่ได้นะ
เราก็อยากมีครอบมีครัวเราก็เป็นแม่ห้างนางไม้เราก็เลยว่าบุกบืนมาหาว่า
อืม
อยากเห็นหน้าเห็น
ค่อยบ่ติ
ได้ข่าว
ตาเนาะ
บ่ทานนะเรื่องเป็นแม่ห้างแม่ไม้นะสิเป็นอะไรก็ตาม
ว่าเจ้าก็อยากได้อันคนดูลำดูแลหั่นนะ
อืม
คันกระตามันขาดแล้วเขาก็สิจูนเอา
ก็อยากมาเบิ่งว่ามันเป็นตาบ่ก็คันเป็นตาก็อยากประสานว่าสินะ
เขาสิปัวแปลงบอนใหม่ให้มันงามคือเก่ามันหนา
แนวนั้นบ่พ่อใหญ่โอ
บอนใดมันอันนั้น เออคัน้ว่าคันนาคันมันขาดมันลงมันเจือนมันเพเขาก็สิแปะแปะ
ย เอ
อื
มาใช่นะ
ม
ไปแปลงเอาบ่
ปาดตัวบอนมันนั่นบอนอื่นมาใช่ให้มัน
อเออ
ชื่อส่วนใหญ่ๆเป๊ะใช่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใหญ่คือเก่า เออคันมันล่มมันอันนั้นก็ดี
เออ อืม
อืม
อืมอืมอืม
จังซี่นะข่อยนั่น
แม่นบ่
แม่นจังซั่นได้ข่อยได้สิปัวแปลงเอา
เออ
พ่อใหญ่กับผู้สาวมาหาครั้งแรกก็จู่โจมโลดว่าเรื่องกงเรื่องกอดผู้สาว
โคตรเนาะ
บ่แล้ว
ก็ย่านแหละ
ความมักความหักเด้เจ้า
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เนาะ
ก็
มักก็
อ่า
อย่าพาเว้า
ต้องใจเย็นนะเนาะ
อืม
กูจักก็ สะก้อนเลย
มันแน่นั่นได้เครื่องรวมเรื่องอัน
เนาะ
อืม
ความหักความหมักกันนั่นไหน
มันนั่นละผู้หญิงเขาจะปอบเนาะ
เนาะอันนั้นแหละผู้
บ่แม่นว่าอันนั้นได
อืม
หญิงเขาจังโปบเนาะ
ก็ให้เกียรติลูกผู้หญิงซะก่อนเจ้า
แล้ว
ห่าน
ก็พื้นว่าเออคน
ใจห่านเออเกียรติก็เกียรตินะบ่เป็นหยังนะ
คนนั่นคนนี้มาเจ้าก็
เออเออ
เทื่อหน้าเทื่อหลังจังเอาเกียรติซะเอาที่ที่แรกนี่อันนั้นซะก่อนครับ
บ่บ่ได้
เอาทำความรู้จัก
บ่ได้ทำความรู้จักกันไปซะก่อนเห็นว่ากะ
โอ้
มาครั้งแรกก็สิมาจู่โจมข่อยก็ตั้งโต๊ะบ่ทันข่อยโดดลงอีกข่อยตำกกไม้เฮ็ดได้ไรซะ
คอยสิปัวคอยสิปัวคอยสิไปให้โรง
โอ้ยอย่าไปตำเรื่อยๆได้ขนาดนั้น
เลื่อยได้
พยาบาลพุ่นแหล้ว
ถือเจ็บได้นะ
เลื่อยได้
ออกอีกพุ่น
เห็นบ่เจ็บบ่ใดก็สิบีบก็สิคั้นบ่นั้น
เลือดออกไหม อ๋อ
อ๋อ
คอยสิปัวแปลงเอานะคันมันเจ็บอันนี้ก็ดี
ฮิ
อืม
วหัวใจวัยรุ่นนะลิ
เออหัวใจวัยรุ่นก็ฮอตเด็กน้อยอีกเนาะ
เออ
อืม
ขนาดทุกข่อยยังบ่ได้อันนี้เจ้าหัวห้าสิบปลายมันยังวัยรุ่นกว่าฮอตเด็กอันน้อยผู้วัยรุ่นอีก
โยเว้าเนาะ อืม ค่อย
ผู้บ่าวเองได้
โย
ผู้บ่าวผู้บ่าวมาแรงเนาะ
ได้ อ่า อ่า
ระวังเด้อจะมาแรงแซงทางโค้งเจ้าอันตรายได้
ค่อยยังเว้าว่าใจค่อยเกินร้อย
อืม
อย่าตกหวยเด้อ
คู่มือนี่ใจเกินร้อย
อืม
อายุเขาชิบปีเช่าปีด้วยชี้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 ผ่านนี่ค่อยลื่น
อืม
โอ้
อืม สมมติว่าเขาน่ะอายุเช้า ค่อยประมาณอายุค่อยคู่มือนี่วางชิบห้าหรือชิบหกนี่ได้
โอ
ประมาณใจค่อยได้นี่ได้
้ใจเจ้าหาได้
ใจอายุหลายแต่ใจยังยังน้อยอยู่ใช่
ประมาณอันอายุสิบหกสิบเจ็ดปีผู้อันใจเจ้าน่ะอันวัยรุ่นอัน
แม่นละ แม่น เออ
กว่าฮอดอันวัยเฒ่าเจ้าคู่มือนี่เนาะ
แม่น
เออสบอ
แม่นได้
เฉพาะว่าจักได้แต่ไม่น้อยเนาะ
โอ้
เห็นมันยิงนี่ย่างมานี่
ชำน้อยเนาะ
โอ้
คือเจ้าแล้วคันคันบอกว่าความผิดค่อยกอดแต่เหิงแล้วนี่ไหน
โอ้บ่ได้บ่ได้ข่อยบ่ได้พ่อใหญ่เอ้ย
งัวค่อยมีให้เจ้าอยู่ไหนค่อยสิกอดเบิ่งเอาบ่งัวตัวหนึ่งกอดบาทหนึ่ง
ข่อยฮู้บ่หึ บ่หึข่อยบ่เอานะหึ
เงิน เงินค่อยสิให้สิบล้าน
บ่
กอดบาทหนึ่งพอหอมแก้มบาทหนึ่งเอาบ่
ข่อยก็บ่อยากได้เงินเจ้าบ่บ่
สิบ่แต่งเลยบ่พ่อใหญ่
มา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 สิให้สิมานับให้ซะก่อนนั้นนี่เจ้าสิกอดสิบายเอาบ่
บ่ได้หึ หึ บ่
บ่ได้อีก
บ่ได้
โอ้
เฮาบ่ได้รังเกียจเจ้าแล้วเฮาก็บ่ได้รังเกียจเงินเจ้าข่อยก็บ่ได้รังเกียจสัตว์สาวาสิ่งเจ้า
สมมุติว่า ของกิน
มันน่า
เจ้ามา
คนเฮา
เกลียดมัน
ขาย
นั่นมาแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเจ้าก็
ฟังฟังฟังคอยคอยขอโทษนำเจ้าสมมติว่ามีเจ้ามาขายของกินเนาะ
เห็น
อันเจ้าสิขายหยังก็ตามเนาะ ขอชิมบ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
ขอให้มีแหงเออสบายดี
บ่ได้
นี่แหละพอคำก้อน ข่อยก็หาก็เห็นมือแรกคือกันได้นี่นะมาขอ
แม่น บ่เจ้าหางก็เห็นนี่แม่นบ่
แม่น
ปอ
สิปันสาหาบ้านลือว่า
อายุค่อย อายุค่อยห้าสิบปลายปีแล้วนี่
คนโด่งคนดังแท้
เพิ่นมาจังได
ป่านนี้เจ้าจังเห็น
ๆความจริงข่อยก็อยู่ใกล้ๆนี่นะ
มาจังไดล่ะ
บ่เจ้าอยู่ในชัยอยู่นะ
บ้านก็ได้ นี่แหละสนามไซนี่แหละหังหาก็สิฮู้จักกับเจ้าเออ
อยู่ในสนามชัยนี่ ทุกแห่งบ่ได้ไกลชับ
แฮงบ่ได้ไกลแกงค้อนไกลหมักม่วงข่อยหั่นน่ะ
แค่กระเพาะมาแหน่หาข่อยนั่นเจ้ามีครอบครัวแล้วบ่หรือยัง
มีแหละ
มีเลยเนาะ
เออ
มีข่อยก็บ่ให้มาก็ดีเด้อ
คันบ่มีเนี่ยข่อยยังได้แล้วข่อยน่ะ
ข่อยก็บ่ให้เด้อมาหาข่อยผู้มี
เออเสียดายข่อยผัดมีเลย
อันนั้นแหละจะบ่มีข่อยก็บ่ให้มาหาข่อย
โอ้นั่นนั่นบอก
อืม ข่อยบ่ว่าโอ้ยผู้นี้มีอันครอบครัวแล้วมาหานี่
ป้าโตน่าสนใจเนาะ
อืม
คือผู้นี้น่ะเราบ่ทันมีเราอ่ะ
เออแม่นเราท่านมี
บ่บ่ทันมีดอกเรื่องไหนคือว่าผู้ชาว
บ่
ฮะ
ข่อยก็เป็นแม่ห้างนางมาไอ้นี่แล้วข่อยก็ได้
เออ โอ้เจ้าพ่อเจ้าข่อยเห็นแล้วชำนี้เจ้า อืม
อ้าว
เจ้านี่มีชำนี้จักตัวหนึ่งเนาะ แห้งหลายสุด ชำนี้เจ้านี่
สบอ
อ๋อ
แห้งหลายได้แห้งหลายได้
อยู่ในไซส์สมีแล้วนะ มันเป็นอะไรตำหนิเราอะ
หืม
ตำหนิบ่ดีบ่
ชำนี้บ่ดีนั่นแหละมันเป็นช่วงนะ
โอ้ โอ้
อืม
แก้แนวใดแก้ซวงอ่ะ
ช่วงตัวนี้นี่ขนาดเลยช่วงตัวนี้
มีวิธีแก้อยู่บ่บอกแน่วิธีแก้
ช่วงนี้ หากแต่ว่า ช่วงตัวนี้นั่น โอ๊ยบ่เว้าดอกบ่แล้วจังเว้า มันแล้วมันแล้วก่อนจังสิเว้าดอก
อืมให้มันแล้วก่อนเนาะว่าไง <laughs> เออเออเออ
คันสิเว้า คันสิเว้าผ่านเนาะ ว่าคือว่าข่อยสิฮู้จักกับลาวแท้น่ะสมมุติว่าเรามาถามข่อยว่าเห็นบ่ควายข่อยมาในนี่หั้นนะข่อยว่า
อืม
ข่อยแท้ข่อยเห็นอยู่หักข่อยก็เชื่องชนข่อยก็เมียนซะก่อนข่อยบ่ทัน
เออ
อืม
เห็นข่อยบ่เห็น
เออเออเออ
ลางเทื่อบัด ข่อยข่อยว่าว่าเห็นว่าแม่นบ่
เออ
บัดเราไปชอกหาควายเราเราบ่เห็นควายน่ะนะข่อยสิเป็นโทษ
เออ
อืม
อันนี้ข่อยเห็นแล้วอันชำนี้ของเรานะ
อ่า
คันข่อยสิไปเว้าก่อนนี่แม่นบ่เราชอกหาเราบ่เห็นแล้วผู้นี้ข่อยนี่ว่า เป็นหมอหนหมอทอยละล่านะบ่บ่
อืมอืม
ฮู้ว่าความจริงว่ามันสิอยู่ในใจนะแท้ข่อยเห็นแล้ว แต่ข่อยท่วงมานี่บ่พลาดจักจักบ่อนโลดเรื่องคิดช่องราชีนี่เออ
อืม อืม
ตัวนี้อันใด
อืม
ย่างเข้ามาครอบครัวข่อยนี่ข่อยรู้จักเบิดโลด
บ่
แต่เจ้าสิมีเงินหลายปานใดมีหยังเท่าใดคันข่อยค่อยค่อยถึกข่อยให้ข่อยเบิดบ่เงินในถุงเจ้า
อ๋อตัว
มาเอาแม่คันว่าบ่ถึกนะข่อยสิข่อยสิแถมเจ้าคันถึกแล้วข่อยเอาเบิดเอาบ่เอาบ่ช่วยกันเด้นี่
ถอยมาดูหาถอยมาดูหา
ทำไมเก่งขนาดนั้นล่ะ
เงินดำสี่ห้าสิบนี่ได้พ่อใหญ่สิเอาบ่เงินในถุง
เออเงินดำแสนสองแสนบ่ว่าเนาะเอาเบิดได้สิเอา
ร้อยกีบข่อยก็เอาแล้วของเว้าข่อยช่วย
บ่
โอ้แม่นของพ่อใหญ่เนาะ
ถึกเลย คายข่อยแน่นอน
ของพนันกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออของพลันกันเด้
เออ
โอ้
ที่ว่าใดคือกันกับอัน
บ่กล้าแน่เนาะ
สาวนางแม่นบ่
เออ
บ่กล้าแล้ว
เงินในกระเป๋าก็บ่ได้มาซื้อค่ะ
คือเฮาก็บ่ได้มีมนต์บ่ได้มีดนคนก็โตก็หล่นอยู่เนาะ
เจ้าอัดเมียนแล้ว บ
เอ่อ
เจ้าจะเว้าไหนก็ตาม
เราว่าซื้อแล้วเงินสองแสนให้เราเพิ่นก็เจ๊งเลย
เออหนาแม่นแหละบ่มีฮอดเงินเติมน้ำมันรถกลับบ้านแล้ว
อืม
อืม ก็ได้จูงรถเมื่อแล้ว
อืม
หลานก็สิบ่มี
เออ
เงินไปโรงเรียนพู้นแหล้ว
เออนั่น
เออ
เฮ็ดได้ก่อนนี่เว้าในใดเดี๋ยวนี้นะ
อ้
ฮะ
เจ้าเว้าในใดเว้าในนี้
าวกับพนันกับเจ้าว่าเงินข่อยในกระเป๋านี่
เจ้าไป
ข่อย
คัน
โอ้ย
ฮู้จักนะเงินเจ้าอยู่นี่นี่นั่น
ข่อยถามว่า จำนวนเงินข่อยอยู่ในกระเป๋านี่หลายปานใดเจ้าว่าให้มาพนันกับเจ้าทายเบิดเลย
มันบ่แม่น
ถูกเบิดเจ้าสิเอาเบิด
สมมุติว่าน้อยหลายข้อยก็ยังบ่ทันเว้าข่อยข่อยเว้าจังชี้
เออเออ
เจ้าว่าเจ้าถอยถูกหรือบ่เงินข่อยอยู่นี่หั่นสมมุติเจ้าเว้าได้นี่
เออฮู้แล้วก็ฮู้
ข่อยว่าข่อยถอยถูก ถ้าบ่แม่นดังข่อยถอยนั่นข่อยสิเอาเงินให้เจ้าถ้าข่อยถอยถูกเจ้าสิให้ข่อยบ่ข่อยอยากถามเจ้าในนี้
ข่อยก็บ่กล้าคือกันแล้วเนาะเออ่
แน
อืมก็เนาะ
คนเฮาเออ
เงินอยู่ในกระเป๋ามันบ่เจ้าก็บ่ได้พูดชิปของให้ข่อยเบิ่งว่านี่
อืม
แม่นแล้ว
ข่อยมีนับให้ข่อยเบิ่งข่อยจักเบิด
ก็บ่กล้าแล้วเฮา
อืม
ก็บ่กล้า
ก็บ่ฮู้
คันสิ
แล
คือกัน
เว้านั้น้ใบ
วเฮาก็เออ
ใบพันมีเท่านั้น
ลูกผัวก็บ่ได้มีเนาะเออ
ใบอันแสนมีเท่านั้น
อืม
เอาทายเบิ่งดูหั่นมีอยู่บ่ใบสีวงสีแว่นหั่น
ใบสิบ พันมีเท่านั้นอยู่หันอยู่หันนั่นใบเช่ามีเท่านั้นข่อยรู้จักเบิด
<laughs> เรียกเธอ
เงินเจ้านี่อยู่นี่
เออ
เก่งเท่านั้น
สีหูสีตาหามีอยู่บ่
แต่ชำนี้อยู่ในกระโตเจ้าข่อยจักเบิดเดี๋ยวนี้หันเจ้าย่างเข้ามานี่ข่อยฮู้แล้วคนที่มาในนี่นะข่อยจักเบิดทุกคน
เออ
สิเว้าจังเว้าขออนุญาตนะเนาะอันนี้บ่แม่นเว้าของเขาดอกผู้ชาวนี่มาแหละมันเมื่อแรงมาเนี่ยข่อยเรียกเอาวิญญาณมา เรียกเอาวิญญาณของเรามาแม่นบ่
อ้าตัวหัวเป็นตาย้านแท้
อืม
มาหาข่อยมาข่อยว่าขออนุญาตน้องข่อยก็นอนนำนอนกอดนอนบายนอน
มะนาวแตกอยู่ได้นี่
อ่า ดมแก้มดมค้างแล้วผู้ชาวมานอนนำเนาะ ข่อยเช้ามาข่อยโทรใส่เป็นไดเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังคืนนี่เป็นอะไรข่อยนอนบ่หลับเราอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเจ้ามานอนนำข่อยพี่โอ้ยเจ้าชีวิตจากฉันได้ลูกข่อยยังน้อย มันบ่แม่น
ว่านั่นแม่นบ่
น้อยกับใหญ่กา
ข่อยก็นอนกินข้าวแซ่บนอนหลับได้เมื่อคืนนี่ค่ะ
เจ้าใด
โอ้ยบ่ได้เป็นแนวใด
ข่อยบ่ทันเอามาแมลงก่อนก็สิเอามาเบิ่ง
อื
มาให้ข่อยเบิ่งแมลงเด้อ
อลองนอนลงเมืองดิโต อืม
ตอนประมาณว่างเก้าโมงเด้อข่อยเจ้าเลยเจ้าข่อยสิเบิ่งเจ้าก่อนข่อยสิไปเบิ่งข่อยจะพูดว่าเจ้านอนแล้วว่าฉันข่อยเอาเจ้ามาโลด
อ่า
<laughs>
เนี่ยเบิ่งโลดเจ้าสินอนหลับบ่แต่บัดยืนเช้ามาข่อยขอเบอร์โทรเจ้านี่เด้อแต่คาชั่วโมงนั้นไปหาชั่วโมงนั้นเจ้านอนหลับหรือบ่ ข่อยสิเว้าให้ฟัง
โอ้ว้าวแนวไปตาผู้สาวย้านแท้เนาะ
อืม
เอาฮอดวิญญงวิญญาณมาอีก
บ่ยานก็ยา
เออ
ข่อยบ่เฮ็ดหยังดอกว่าสิฆ่าให้ตายหงายให้ทิ่มข่อยก็บ่เฮ็ดแล้ว
บ่แล้วเออก็บ่อยากให้เจ้าเอิ้นมานี่แหล้วเออออกแต่
หากแต่ว่าข่อย ข่อยเอิ้นนั่นวิญญาณน่ะมา
เนาะ
ข่อยเอิ้นมาได้วิญญาณน่ะ
บ่บ่ให้เอิ้นได้ บ่ได้ประมาทบ่ได้ลบหลู่เจ้าดอกเออหึผมบ่อยาก
แน่ ข่อยนั่นว่าชื่อนะข่อยนั่น กันจะ แต่สิไปคนนั้นเป็น ล้านช่องล้านคนอยู่นะหันแต่ว่าเขาเพิกบ่หรือว่าเขาเห็นหยังข่อยก็ฮู้รู้ผู้นั้นเฮ็ดกับข่อยนะ
เออ
ข่อยไปนะ มันแม่นว่าชีอันข่อยสิบ่ฮู้ได้ ข่อยชี้หน้ารถก็ได้เห็นบ่ข่อยไปขอเมียข่อยบ้านกังนี่อีตานั่นนั่งหิงเชาอันนี้เพิกข่อย โยกข่อยชี้หน้ารถติ เมียข่อยว่าหยุดหยุดหยุดเมียข่อยผูกคอมาบ้านกังนั่น อันนี้เราข่อยโทษแต่กินนี่ข่อยว่าคือเมียข่อยข่อยว่าแต่เราเดินอยู่ อยู่ภาคบ้านเมียข่อยไปหัน ผู้นี้นะ ชื่อคือกันนะ เป็นได้มาให้ฮอดมาถึงมาเห็นหน้าเห็นตาเห็นบ้านเห็นช่องเห็น หน้าเห็นให้เลยจักหน่อยพัง
เออก็ไปตายอยากอยู่อยู่มาเห็นแล้วก็ได้เนาะสิ
อืม
อยู่ได้อยู่บ่แล้วมันบ่มีหยังได้มีแต่เสียงนกเสียงหนูเสียงกาเสียงหยังได้อยู่นำนาเนี่ยมันมีเสียงรถเสียงลางอยู่เงียบๆได้
เป็นแนวใด
หากแต่ว่าแนวอื่นได้อยู่อยากกินปลาก็ลงไปหนองอยากกินไก่ก็อยู่ในคอก
งาน อ่านเป็ดไก่ก็มีเนาะ
อยากกินเป็ดก็ได้อ๋อ
งัวก็มีเนาะพ่อใหญ่
ฮะ
งัวก็ยังมีเนาะ
งัวก็มี
เออรถไถก็มีจากเขตนาก็ได้
สามสี่ตัวเมียว่าโอ้ยอยากกินงัวก็สิ
อืม
สิฆ่างัวให้กินคันอยากกินยาคูก็สิบวช
โป๊
ป้า
โต
อืม บ่เว้าเรื่องใดนี่ใด
วิลึกแท้เนาะ
นึกได้กินฮอตยาคูว่ะเลย
คันว่า คันว่าถูกต้องกันเนาะ
กินฮอต
ข่อยก็
โอ้
พระฮอต
บ่อยาก
ยข่อยนี่บ่
สงฆ์
ดอกเนาะ
กินแล้วอื่นข่อย
ป๊
อืม
อยากกินยาคูสิไปบวชให้เมียกิน
าดโต ป๊าดโต
นี่ได้ข่อยน่ะบ่
บ่ได้
ปานนั่นแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เว้าหลายได้ข่อยได้
บ่อยาก
ใจร้อยขนาดเนาะ
เอาแล้ว
อืม
อืมกินยาคูกันเนาะ
ใจเกินร้อยอย่างว่าข่อยนั่นคันความมักแล้วนะ
เออ
เพิ่นยังว่าว่าความมักความมักความหักมา อันแล่นกุ้งเงื่อนกระตุกงุมหัวเขาความมักมาบ่พอดังกระท้องุมไว้
เออ
อืม
มันเป็นในใดวันนี้นั่นปัญญาปัญญาเพิ่นตะกี้นะ
ก็บ่ฮู้แล้วซุมลูกซุมหลานก็เกิดรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะเออคำผู้เฒ่าโบราณสมผู้สิทธิ์เพิ่นเว้าถ้าข่อยก็เกิดบ่ทันใหญ่บ่ทัน
นั่นแหละจังหวะ
อืม
อืมก็หาก็มาได้ยินแต่เว้าอันนี้แล้ว
บ่ สมมุติว่าข่อยมักเจ้าเฉพาะเฉพาะจะมาหาข่อยคือเดี๋ยวนี้ข่อยสิผูกเมียนมัดเมียนนี่ มันสิมันสิโทษหลายไปเลยเนาะข่อยสิถามเจ้าก่อนคันโทษพอพอมัดข่อยสิมัดนะเดี๋ยวนี้
อ๋อโตสิมัดผู้สาวไว้บ่แม่
ข่อยบ่สิคุมเลยนะข่อยสิข่อยสิเอา
สิมัดผู้สาว
พี่น้องเอ้ย
โชว์ตัวนี้
เราจะสิมัด
ไว้แล้วได้บัดนี้
ก่อนนี่นี่
ไว้
บ่เอ้ยให้มัดบ่ให้มัดอย่าบ่
คันว่ามันล้นเรือเรือแพงหลาย
ว่าจะไปเอาไว้
บ่เจ็บบ่
เลยข่อยก็
ข่อยก็ไปให้มัดแล้วเออ
อยู่บ่มัดได้ข่อยมักเด้
เนาะ
เอาแล
อ่าน
ข่อย้ก็สิมัดเมียนนี่แหล้ว
วมักกันเนาะคนเฮาเพิ่งมาเห็นกันก็ให้ข่อยเบิ่งไปอีกสักก่อนมาปัดเจ้าแอนกับผู้สาวอยู่หม่องๆอยู่ในเทิงเฮือนอยู่บักดนๆเป็นชั่วโมง
มันบ่แม่นข่อยก็แอน
ลงมาพระเจ้าก็ลงมานั่งแอนนี่ก็ข่อยนั่งอย่างนี้เจ้าก็
เห็นผู้ใดมากผู้นั้นเนาะ
อื้อบ่ได้เจียมบ่ได้ยำเลยว่าเออเข้ามาหยังเนาะมีเวียกมีงานหยัง
ข่อยก็ยังบอกเจ้าเด้แต่เจ้ามานั่งแต่มีนั่นยิ่งไกลบ่ฮอนได้ยิ่งไกลบ่ฮอนเสียข่อยยังว่าข่อยก็สิเอาผู้อยู่ใกล้นี่แหล้วผู้อยู่ไกลนั่นเพื่อสิไปฮอดมาถึง
อืม
เออ
มันก็พอแห้งแล้วเสียเงินหลายล้านเลย
เออสิเอาอยู่ผู้อยู่ใกล้เนาะ
ค่ะ เอาผู้
เอาผู้อยู่
นะเอ
อยู่ใกล้
ใกล้แล้ว
บ่พ่อใหญ่ขอ
อ
คันผู้
คัดเด้เขาสมมติว่า
คันผู้อยู่น้ำกันนี่ใกล้นี่แม่นบ่
เขาสมมติว่าสิเอาผู้อยู่ใกล้แหละ
ได้กินปลาก็กินน้ำกันผู้นั้นได้ความเว้าเราว่าข่อยสิลงไปท่าแหละสิไปชื่อปลาผากมาให้เจ้าเด้อเราว่า
ฟังเราเว้า
เออผากมาก็ขอบใจหลายๆ สิฝากปลามาให้เจ้าก้อยเราว่า เพื่อปลาตัวนั้นสิมาฮอดข่อยมันเน่าไปแล้วอันนี้ใครไหนน้องข่อยมี
อืม
เออน่ะแม่ความเนาะ
นี่ข่อยสิเอาขึ้นสู่เจ้ากินนี่
อยู่ใกล้เนาะ
พ่อใหญ่เออ
อืม มันชี้นะ สิพอกินอยู่บ่คัน สิกินน้ำได้อยู่บ่คันข่อยเอาปลาขึ้นมานี่
ก็กินได้อยู่สิเป็น
ก้อยเนาะ
ย่าน
หยังอืม
ก้อยต้มห่วยคัก
ว่าบ่อยาก
บ่ได้
แล้วจ้ะ
บ่อยากกิน
รังเกียจรังทานไผดอกข่อยก็ได้เออ
อืม
บ่แม่นว่าเจ้าเอาปลาขึ้นมานี่สิพบเมื่อไวๆข่อยก็หิวข้าวก็กินได้จะเอาขึ้นมา
โยย่านว่ามึงอ่านว่าเพิ่น
บ่
เจ้าสิเอาขึ้นมาหลายสุดท้ายข่อยก็กินได้
เออมันก็บ่ยากดอก
บ่แม่นสิเอาปลาเน่าเนาะเอาปลาเป็นมาเนาะเออ
บ่ได้เอาปลาเน่าข่อยมักกินปลาสด
อืม
อืมค่อยค่อยก็บ่แม่นว่า
อืม ปลาธรรมชาติ
อืม
ค่อยสิให้เบาแลลงไปเอาคันว่าเจ้าสิกินได้
อืม ถามว่าเจ้าถามว่าเจ้าสิมาอยู่นำเจ้าได้บ่ในใจข่อยเนาะเออกะว่าว่ากะว่าเอาได้กะให้ข่อยเบิ่งนิสัยใจคอเจ้าไปซะก่อน
กะว่าจักปีกะว่า
อันนี้บ่แม่นสิว่าปุ๊บปับมาว่ะอยากมากอดอยากมาดมอยากมาดึงอยากมาผูกมามัดมันบ่แม่นให้โทษอะก็บ่ได้ให้โทษเจ้าพังก่อนให้ข่อยเว้าสุดก่อน
บ่ สมมุติว่าค่อยนั้นซำนี้ สมมุติว่าค่อยนั้นเท่าซำนี้แล้ว จนค่อยย่างไปบ่ได้บ่เจ้าจังสิ
อ้าย
ข่อยข่อยขอขัดเจ้าก่อนให้ข่อยเว้าก่อน
เอาค่อย เออเว้ามาเว้ามาค่อยบ่ย้านดอกว่าความเว้ามา
อ่าเว้าเว้าพร้อมกัน
แม่นก็ให้ข่อยเว้าแหน่อันนี้มีแต่เจ้าเว้าคนเดียวเนาะ
อืม เออเออเว้ามา
คน เจ้าลำเจ้าก็ม้วนให้คนอื่นลำนำเจ้าแหน่
ลำ
เออนี่ล่ะลำ
เออ
แน่
มาเบิ่งบัดนี้
เปลี่ยนกันลำเนาะว่าง่ายๆเนาะ
ค่อยสิตอบเจ้าลำแล้วค่อยสิตอบบัดนี้
แม่นอันนี้ มีแต่เจ้าลำลำมาแหละเออ
เออ
เอาลำมา
ทางผู้หญิงไม่ได้ตอบเนาะ
แล้วข่อยแบบจนแบบเอออึ้งทึ่งเลย
เจ้าสิลำแบบใดเจ้าสิลำมหาชัยบ่หรือตั้งไว้ละบ้านชอก
มันเลยแบบบ่มีแนวสิแก้กับเจ้าหั่นนะเออ
เออลำชีพันดอนเนาะพ่อใหญ่
คอนสวรรค์บ่สีพันดอนบ่
เรื่องว่าเจ้าถามว่าเนาะ
อ่าฟัง
เจ้าพามาอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ไร่อยู่นาข่อยก็เข้าใจบ่ได้ยินเสียงรถเสียงลางได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนู
อืม
อืม
มันบ่มีปัญหาปัญหาแต่ว่าเออคนเฮาน่ะมามาเบิ่งนิสัยใจคอกันไปซะก่อนว่านิสัยข่อยแนวใดนิสัยเจ้าแนวใด ก่อนสิมาเอาเป็นลูกเป็นผัวเฮาก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกัน บ่แม่นที่ว่าเห็นปุ๊บปับข่อยมักเจ้าได้
อืม
ข่อยกอดเจ้าได้ เจ้าสิเอาเงินข่อยเท่าไหร่ข่อยบ่ได้หมายถึงว่ามามื้อนี้ข่อยก็บ่อยากได้เงินเจ้า ข่อยก็มาด้วยความแบบว่าเออแบบจริงใจมาเจ้าก็จริงใจต่อข่อยคนเฮานั้นก่อนสิมาเป็นลูกเป็นผัวข่อยก็อยากได้ผัวที่ดีก็สมมุติเจ้าเอาลูกเมียมาเจ้าก็อยากได้เมียเป็นอันเมียอันที่ดีให้เจ้าเข้าใจแล้วแล้วก็
เจ้าก็จะได้ ดี
ว่าไปว่าไปข่อยสิฟัง
อัน
คันมันเบิดแล้วบอกข่อยเด้อข่อยสิตอบเจ้าเด้อ
อ๋อมียามเบิร์ดอีกบ่พ่อใหญ่
เอ้ามันก็มีแล้วเว้า
เจ้าพลคักคออยู่เนาะ
เออลำมันยังมีตอนมันเนาะ
เออ
ลืมไป
พ่อใหญ่เนาะ
มันก็มีตอน
แล้วได้บัดนี้นะเว้ากำลังไล่เรียนไล่เลยลืมอีกได้บัดนี้
ตอนผู้ชายตอนมันยังลำมันลำแก้กันเด้
ลืม เออ เออให้พ่อใหญ่ขึ้นบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่น
เจ้าควางเลยเขาก็ชุด
เอาเราเอามา
เพิ่นลืมแล้วบัดนี้
คำเว้าเลยเด้
ข่อยสิแก้บัดนี้แม่นบ่
เอาไปรถเจ้าหัน
พญาจะตัดก่อนเลยแหละ
เออ
ไปรถเจ้าหัน
อัน
อ่ะ
มันเบิดแล้วบอกข่อย
คือเจ้าว่าว่า
อ่ะ
งัวจะมีคันเมียอยากกินงัวพวกก็สิขายให้กิน
ว่า
คันอยากกินยาคู่อยู่วัดพวกก็สิไปบวชให้กินเจ้าอย่าว่ามันผิดศีลผิดผิดผิดของเพิ่นอยู่ในวัดก็อย่าเอาเพิ่นมาเกี่ยวข่อยก็บ่ได้อยากดอกยาคู่ยาซาอยู่ในวัดในว่ามันบ่แม่น
<laughs>
สมมุติว่าเจ้าอยากเด้
แนว บ่เขาบ่ได้คิดอยากอันนั้นนั้น
บ่
สิเอาบ่ได้แต่เดือนกับดาว
บ่ เพิ่นอยู่ในวัดกับเพิ่นบวชอยู่ในวัดก็ให้เพิ่นถือธรรมไปอยู่ในวัดมันบ่ถือ
มันจู่ๆ บ่เป็นหยังเพิ่นนั่นน่ะเว้าค่อยพี่นะปัจจุบัน
บ่แม่นเจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าเว้าต้านข่อยให้ข่อยเว้าสุดก่อน
อืม
เออเอาเอาไป
เจ้านั้น เจ้าก็เป็นผู้ใหญ่กับพังเด็กน้อยแหน่ให้เด็กน้อยอธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังแหน่บ่แม่นเด็กน้อยมาสอนผู้ใหญ่อันนี้หั่น
เออ อืม
ก็ให้ข่อยเว้าแหน่แหละเจ้าก็หลายหลดมีแต่เจ้าเว้าคนเดียว
อันนี้นั่นแปลว่าหลานชนปู่เนาะ
ฮะ
แม่น
บ่แม่นปู่ชอนหลานเออเอาไปเลย
เออ และเพิ่นครูบาเพิ่นอยู่ในวัดในว่าเพิ่นก็บ่ได้ฮู้เรื่องเพิ่นตัดอันโลกภายนอกไปแล้ว
หลานชนปู่ เออ
ก็ให้เพิ่นอยู่ในวัด
เออ
ซุมเฮาคือมีกิเลสตัณหาก็ให้ซุมเฮาสู่อยู่ในกิเลสตัณหาอยู่ในนี้
เออ
นี่
เข้าใจแล้ว
จึงมันคัก
เอาไป
เออ
เออนะ
อ่า
ข้อยอยากบอกเจ้าแบบนี้
อันนี้จะคักเนาะ
คันว่าสมมุติว่าเจ้าสิล้มให้เอาให้เจ้าก็ให้เว้าแบบคือเจ้าเป็นผู้ใหญ่ให้เจ้าวางโตเป็นแบบผู้ใหญ่
เดี๋ยว
เออเออว่าไปเขาจะฟัง
เออแนวใดลูกเมียสิมาอยู่น้ำเจ้าให้เขามีอันรักหมั่นเสื่อหมั่นเจ้าได้ ว่าเออข่อยกับผู้ใหญ่พ่อ
นี่
ข่อยก็ต้องเป็นรักให้เมียเจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว เออ
เข้าใจเอาว่าไป
อืม
จนมันชุดเจ้าว่าคนละก็ยังที่ตอบเจ้า
เบิด เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
แล้วที่แก้เจ้า
<laughs>
เบิดแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะเบิดแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
เออ เบิดแล้วบอกคันเบิดแล้วบอกคอยขอยจะแก้เจ้าได้บัดนี้แม่นบ่หมอลำแม่นบ่เจ้าลำ
บอกบอก
หมอลำ
ชุดแล้วคอยก็ลำต่อ
เออ
เอาเฮาแล้วจะลำต่อหัก
ลำแก้เจ้าบัดนี้
เจ้าขัดขวางหัวบ่จบจักเทื่อ
เออ
แม่นหนึ่งมา
เออ
ลำลำต่อก่อน
คนบ่ได้เคยเห็นกันเนาะ
เออได้ได้
ข่อยกอดเจ้าแน่ ข่อยสิจับเจ้าข่อยสิเอาเสือกมาผูกเจ้าและอันเงินอันอันค่าข่อยมัดข่อยผูกน่ะลายปานใดอันนี้เรื่องในด้านกฎหมายข่อยก็บ่ฮู้แต่ว่ามันก็ผิดแต่ว่าเออ
อืม
สุคนสุมาอันหาสู่หาอันนี้กันกะ
ตัวนี้มันบ่ได้นอนอยู่ในกฎหมายเด้อ
เจ้าอย่าเผาลัดข่อย
ตัวกอดคุมกันนี่เด้อ
เจ้า
ฮะฮะ
แม่นบ่พ่อใหญ่
อย่าเผาลัดข่อย
ลางเทื่อไปพ่ออยู่ป่าก็กอดอยู่ป่าก็ได้
โอ้อย่าเว้า
ทั้ง
มันบ่ได้เข้ากฎหมาย
ได้
คือกันเขา
ตัวนี้นะ
ขนาดไปเจอกันอยู่ปากคียังติดคุกย้อนเนาะ
เข้าเบิด เขา
เออ
แม่นเขาเจ้าอย่าว่าว่ามันนอกประเด็นไหน
พอบ่มี
อย่าเว้า
มันอยู่
บ่
นะว่าบ่มีกฎหมาย
ในประเด็นเลยอันนี้หัน
ตัวนี้นะ
มันอยู่ในด้านกฎหมาย
ตัวนี้นะมันต้องลึบล่างไปได้ตัวนี้ได้
บ่มันมันมีวันว่าลึบล้าง
ลางคนจนได้ลูกเป็นโตคนยังบ่จักว่าผู้ผู้ไปนอนนำใด
สั้นใดสิมีเหตุมีของสิบสี่ อ้าว
ฟังฟังแล้วอ่ะ
เข้าใจบ่เลย
บ่พังข่อยเลยเจ้านะ
เออว่าไปว่าไปเขาสิแก้เจ้าได้หรอก
สั้นใดพ่อแม่เอ้น้องสินับถือมาว่าฮีตของสิบสี่ กันมาถึง อันนี้เจ้าหลดว่าแหละ เห็นคนแหละเอาเห็นเงาแหละคุกให้เบิ่งกันไปว่าเออคนนี้เขามาแบบใด เขามาหวังดีหรือเขามาหวังแบบบ่ดีอันนะพ่อใหญ่
คุยเวียกเพิ่นก่อนอ่ะ
บ่แม่นว่าเห็นปุบปับแหละโอ๊ยข่อยมักเจ้าได้
เอาก่อน ให้เพิ่นคุยเวียกเพิ่นก่อนมีเวียก